ก็คืออยากให้กำลังใจทุกคนตรงที่ว่า รู้สึกไหมว่าทำไมเราหาคนพิเศษไม่ได้ ทำไมเราต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆบางคนจะขาดกำลังใจนะคะขาดกำลังใจว่า เราไม่ดีหรอทำไมเราเปลี่ยนเรื่อยๆเพื่อนก็หัวเราะกันแล้วว่าเราเปลี่ยนแฟนบ่อยเขาว่าเราไม่ดีนู่นนั่นนี่ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสค่ะในเมื่อเราเปลี่ยนได้บ่อยก็เปลี่ยนค่ะไม่มีปัญหาค่ะ เบื่อแล้วมันก็ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนมันก็ต้องมาต้องตีกัน มันก็จะเผากัน นะคะหลายคนเนี่ยใช้ชีวิตเนี่ยมันจะเหนื่อย มันก็มีแต่ล้างผลาญกัน ตบตีกันฆ่าแกงกันแย่งสมบัติกันอันนี้คือภาวะของ ระดับพลังงานแล้วก็ระดับสเกลความรักของเราที่มีต่อกันเนี่ยมันลดน้อยลงแล้วความพิศวาสมันลดลงแล้วมันมีแต่จะแตกหักกันถ้าเรารู้แล้วว่าโอเคมันจะเป็นลักษณะนั้นแล้วถ้าเราเริ่มรู้สึกพยายามจูนแล้วไม่ติดก็ต้องเลิกนะคะอย่าไปฝืนนะคะ